หลังจากที่ทำตลาดมาถึง 3 ปีสำหรับ Hyundai Tucson ซึ่งก็จะมีการเผยภาพทีเซอร์มาระยะหนึ่งแล้ว ล่าสุดก็ได้ทำการเปิดตัวอย่างเป็นทางการ เขาปรับตรงไหนไปชมกันได้เลยครับ สำหรับงานดีไซน์ภายนอกก็จะมีการปรับธีม Parametric Jewel อีกเล็กน้อยตรงที่ตัวไฟหน้านั้นจะมาเป็นแบบ Full LED ทุกรุ่น ซึ่งตัวขีดนั้นก็จะลดเหลือแค่ 3 ขีด แต่ขีดแต่อันนั้นใหญ่สะใจจริงๆ แถมเส้นในต่างๆก็จะดูโค้งมนอีกด้วย ตัวกระจังหน้าเองก็จะมาพร้อมกับโลโก้ที่จะมาเป็นแบบ 2 มิติ พร้อมกับดีไซน์อะไรต่างๆ นั้นที่จะดูพรีเมียมและทันสมัยมากขึ้น ส่วนกันชนหน้าก็จะมีการทำแบบคล้ายๆการ์ดในตัว เรียกได้ว่าภาพรวมของหน้าตานั้น ก็ถือว่าค่อนข้างล้ำสมัยกันเลยสำหรับด้านข้างนั้นเส้นสายเหมือนจะไม่เปลี่ยนแปลง แต่ล้ออัลลอยนั้นเปลี่ยนแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นล้อขนาด 17 นิ้วที่จะมาเป็นแบบ Honda Jazz ตัว Long Style ในรุ่นที่แล้วที่จะมาเป็นแบบทรงนี้เลย หรือจะเป็นขนาด 17 นิ้วเหมือนกันสำหรับรุ่นไฮบริดที่จะดูพลิ้วไหวและน่าใช้งานขึ้นมาหน่อย ส่วนล้อ 18 นิ้วก็จะมีการปรับลวดลายใหม่ให้ดูซับซ้อนมากขึ้นอีกนิดนึง แต่ยางของรุ่นไฮบริดกับรุ่นเบนซินนั้นจะไม่เหมือนกัน พร้อมกับล้อ 19 นิ้วที่จะมาพร้อมกับเส้นสายที่จะดูเฉียบคมมากๆสำหรับด้านหลังนั้นยังคงดีไซน์เหมือนเดิม แน่นอนนะครับว่ากันชนหลังก็จะมีการเปลี่ยนแปลงตรงที่ไฟท้ายนั้นจากเดิมที่จะมาเป็นแบบยาวๆ คราวนี้ก็จะมาเป็นแบบก้อนๆหนึ่ง แล้วก็มีการตกแต่งด้วยสีเงินเช่นกันสำหรับประตูท้ายของฝั่งฮุนไดและเกียนั้นจะดีตรงที่ว่าไม่ต้องขยับร่างกายตัวอะไรเลย ไม่ว่าจะเป็นการเตะการเดินเข้าเดินออก รถก็จะเปิดฝาท้ายโดยอัตโนมัติสำหรับรุ่น N Sport นั้นจะมาพร้อมกับกระจังหน้าดีไซน์เฉพาะเช่นเดียวกับกันชนหน้าก็จะมาเป็นแบบทรงที่ดูปราดเปรียววงล้อต่างๆก็จะมีการทำสีเดียวกับตัวรถ และล้ออัลลอยขนาด 19 นิ้วที่ลายก้านนั้นคุ้นๆเหมือนเคยเจอใน CHR ยังไงไม่รู้ ส่วนด้านท้ายจะมาพร้อมกับสปอยเลอร์หลังทรงสปอร์ต ไฟท้ายที่จะมาเป็นแบบกรอบเข้มและกันชนหลังที่จะดูตื่นตามากขึ้น แน่นอนว่าก็จะเป็นการแนะนำ2สีใหม่ทั้งสีเขียวด้าน Pine Green และสีแดง Ultimate Red Metallic ซึ่งจะให้ทั้งรุ่นธรรมดาและรุ่น N-Line กันเลยสำหรับภายในห้องโดยสารนั้นถ้าไปเทียบกับพวกโคน่าซานตาเฟ่โซนาต้าที่เป็นตัวใหม่ อาจจะงงว่าแล้วมันหนักงานตรงไหน แต่ถ้าเทียบกับรุ่นเดิมพบว่ามีการเปลี่ยนแปลงเยอะเลยแหละ ไม่ว่าจะเป็นจอโค้งขนาด 12.3 นิ้วทั้งฝั่งมาตรวัดและเครื่องเสียง ระบบปรับอากาศอัตโนมัติที่เหลือแค่ปุ่มเพียวๆเท่านั้น ไม่ว่าจะเป็นทั้งแอร์ธรรมดาที่จะมีดีไซน์ที่ดูดีขึ้นกับแอร์ออโต้ที่จะมาพร้อมกับดีไซน์ที่จะดูอลังการกว่าเดิมอีกประมาณหนึ่งและยังมีการจัดระเบียบช่องเสียบปลั๊ก USB ต่างๆให้น่าใช้งานมากกว่าเดิมคอนโซลกลางปฏิวัติใหม่หมดตั้งแต่ช่องเก็บของด้านล่างสุดที่จะมาเป็นแบบ 2 ชั้นเช่นเคย แต่จะเปิดโล่งมากกว่าเดิม เพิ่มที่วางแก้วและที่ชาร์จโทรศัพท์ไร้สายดีไซน์ใหม่และกล่องคอนโซลกลางที่จะมาเป็นแบบลอยตัว พร้อมกับตัวดีไซน์คันเกียร์นั้นจะมาเป็นแบบก้านข้างๆ แทนที่จะมาเป็นแบบสวิตช์ปุ่มกดที่เราคุ้นเคยกัน และแน่นอนว่าก็ไม่ลืมที่จะใส่ Head Up Display มาให้อีกด้วย ส่วนช่องเก็บของฝั่งผู้โดยสารแน่นอนว่าก็จะมาพร้อมกับไฟส่องสว่างที่จะปรับได้ถึง 64 สีเช่นเดียวกับ Ambient Light เหมือนกันเลยส่วนเบาะนั่งจะมีการปรับดีไซน์อีกเล็กน้อยเพื่อให้ดูแตกต่างกันมากขึ้น แน่นอนว่าเบาะคู่หน้าจะสามารถปรับไฟฟ้าได้ถึง 8 ทิศทาง พร้อมกับดันหลังอีก 4 ทิศทางในฝั่งคนขับ รวมถึงล็อกความจำได้ถึง 2 ตำแหน่ง พร้อมกับระบบปรับลมร้อนลมเย็นมาให้ตามสูตร ส่วนเบาะแถวที่ 2 นั้นก็จะแยกพับในอัตราส่วน 60-40 พร้อมที่พักแขนและที่วางแก้วตามระเบียบ และแน่นอนก็จะมีช่องแอร์ด้านหลังมาให้อีกเช่นกัน พร้อมกับช่องเสียบ USB ทั้ง Type A และ Type C ขณะเดียวกันภายในของ N-Line นั้นก็จะมีการตกแต่งสีแดงเต็มไปหมดเลยทั้งไฟ Ambient Light และลายตะเข็บเต็มรูปแบบสำหรับเบาะนั่งที่จะมาเป็นแบบหนังสลับผ้าแล้วก็จะมีการตกแต่งให้ดูสปอร์ตขึ้นพร้อมกับขอบเบาะสีแดง นอกจากนี้ออปชั่นไฮเทคก็จะมาพร้อมกับระบบสแกนลายนิ้วมือ และกุญแจ digital key ที่จะอัปเกรดเป็นเวอร์ชัน2 ตามระเบียบสำหรับระบบความปลอดภัยยังมาพร้อมกับ Hyundai Smart Sense ซึ่งจะประกอบไปด้วย ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันทุกย่านความเร็ว อ้างอิงจากระบบนำทาง Navigator ระบบช่วยขับขี่บนทางหลวงที่จะประคองเลน ควบคุมความเร็ว และควบคุมจากรถข้างหน้าโดยอัตโนมัติ ระบบเตือนการชนด้านหน้าพร้อมเบรกอัตโนมัติ ระบบช่วยให้รถอยู่ในเลน และระบบเปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติแซมด้วยระบบปรับการกระจายลำแสง อีกทั้งยังมีระบบเตือนมุมอับรอบทิศทางตั้งแต่ด้านข้างขณะถอยหลังพร้อมเบรกอัตโนมัติ และเตือนขณะกำลังลงจากรถ และระบบเตือนการชนด้านหลังก็จะมีมาให้อีกด้วยเช่นกัน ส่วนถุงลมนิรภัยนั้นจะให้กันถึง 8 ตำแหน่ง ถุงลมนิรภัยนั้นแน่นอนว่าจะให้มาถึง 8 ตำแหน่ง แต่อย่างไรก็ตามก็จะมีฟังก์ชันหนึ่งที่ชื่อว่าระบบป้องกันการชนซ้ำ หมายความว่าหากชนแค่ครั้งเดียวปุ๊บเราก็จะไม่ต้องไปชนคันอื่นอีกเลย ถ้าเป็นรุ่นอื่นนั้นก็จะชนคันต่อไปเรื่อยๆ จนความเสียหายนั้นมีไม่สิ้นสุดทำให้ติดตั้งรีโมท park ในกรณีที่อยากจะจอดรถแต่ว่าขี้เกียจเข้าเกียร์ ก็สามารถกดรีโมทใช้งานได้เลย เครื่องยนต์เหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงตั้งแต่ดีเซล 2.0 ลิตรกำลังอยู่ที่ 184 แรงม้า แรงบิด 417 นิวตันเมตร กับเบนซินเทอร์โบที่จะมีกำลัง 180 แรงม้า แรงบิด 265 นิวตันเมตร ถ้าเป็นดีเซลจะมาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ 8 จังหวะ แต่ถ้าเป็นเบนซินจะมาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ 6 จังหวะแบบคลัตช์คู่ ทั้งคู่มาพร้อมกับขับหน้าและขับเคลื่อน4ล้อ แต่ถ้าเป็นรุ่นเครื่องยนต์ไฮบริดนั้นจะมาพร้อมกับเบนซินเทอร์โบ 1.6 ลิตร กำลังรวมอยู่ที่ 230 แรงม้าไปเป็นเครื่องยนต์ 180 แรงม้าแรงบิด 265 นิวตันเมตร เท่ากันกับตัวธรรมดาเลย แต่ถ้าเป็นมอเตอร์ไฟฟ้าจะอยู่ที่ 60 แรงม้าแรงบิด 264 นิวตันเมตร โดยจะมาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติคลัตช์คู่ 6 จังหวะ มีทั้งขับหน้าและขับเคลื่อน4ล้อ ความพิเศษของระบบไฮบริดก็คือจะใช้ไฟฟ้านั้นสามารถในการหักเลี้ยวบริเวณทางโค้ง หรือจะเร่งแบบทางตรง หรือจะเป็นการหลบสิ่งกีดขวางก็ย่อมได้ โดยจะใช้ไฟฟ้าที่มีนั่นแหละในการช่วยพยุงตัวรถนั่นเองสำหรับราคานั้นจะเริ่มต้นด้วยเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบซึ่งจะมีดังต่อไปนี้ แต่ถ้าเป็นรุ่นไฮบริดนั้นก็ต้องมีส่วนต่างเพิ่มเติมที่ต้องจ่ายอีกด้วย อย่างไรก็ตาม ใครที่สนใจและอยู่เกาหลีใต้ไปดูได้ที่โชว์รูมฮุนไดทั่วประเทศ ส่วนประเทศไทยนั้นต้องมารอลุ้นกันว่าจะเข้ามาขายเมื่อไหร่ เช่นเดียวกันกับเวอร์ชัน L ที่จะมีฐานล้อยาวขึ้นมาหน่อยเพราะกับเบาะแถว 3 นั้นจะมาในรูปแบบไหน เดี๋ยวค่อยมาว่ากันครับ